เกิดของเขา
บ้านเกิด
อ๋อเป็นอ๋ออำเภออำเภอไหนนะ
สวรรคโลก
อ๋ออำเภอสวรรคโลก
อ่าใช่ครับ
จะไปสร้างห้องให้โรงพยาบาล
ไปสร้างห้องให้โรงพยาบาลครับ
มีหมอยัง
อะไรนะ
มีหมอยัง มีหมอยัง
แคน คิดดีๆนะ จะเลือกหมอคนไหนอ่ะหมอบางคนเอาไปคนไข้หายหมดโรงพยาบาลเลย
โอ้โห
คิดดีๆคิดดีๆแคนตัดสินใจดี
แต่แต่ดีนะคืองานนี้มาครบแล้วนะอ่ะมีคนสร้างห้อง
อ่าฮะ ครับ
มีหมอ
อ่า
มีคนพิการมาด้วยครับ ฮาไปแล้ว ฮาไปแล้ว
อ่า
อ๋อ
เข้าสาระอ่ะสร้างห้องสร้างห้อง
ใช่ฮะ สร้างห้องละสร้างห้องละ ถึงสร้างห้องละ
โรงพยาบาลสวรรคโลก
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือทุกคนที่มาดูวันนี้เนี่ยก็คือเงินค่าตั๋วต่างๆเนี่ยก็คือเป็นการทำบุญเลย
อ่า นี่เราเราสร้างห้องอยู่ด้วยกันเหรอเนี่ย ฮะทั้งหมดเนี่ย
กันกัน
จะจบไหมวันนี้
กัน พาออกนอกเรื่องตลอดเลย
ครับผม ก็นอกจากนอกจากเงินค่าค่าค่าที่นั่งของคนมาดูแล้วเนี่ยนะ
ใช่ฮะ
ที่ยืนไม่เสียใช่ไหม
นอกจากนั้นเนี่ย ที่อื่นเสียด้วยเสียด้วย
อ๋อที่ยืนเสียด้วย
นอกจากเงินส่วนนี้แล้วนะฮะต้องเป็นต้องบอกว่าเป็นความเอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นความจิตใจดีของริท
ใช่ยอดมาก
ซึ่งจะบริจาคค่าตัวทั้งหมดให้กับงานงานนี้ครับผมขอเสียงปรบมือให้กับความน่ารักของริทหน่อยครับ
งานนี้ครับ ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับพี่ครับ ใช่ครับ
เฮ้ย
ครับ
เฮ้ย ไอ้เจ้าภาพมันก็อยู่ตรงนี้
อ๋อ
ไม่ไม่โยนให้มันวะ ไอ้นี่คนอื่นคนไกล
อ๋อเหรอ
เออ
เออ
อ๋อ
โยนให้มันดิ
เฮ้ยไปแล้วช่างมันเถอะพูดไปแล้ว
เนาะเนาะดูไปแล้ว
ครับ
แหม
อ่ะถือว่าอ่ะใจบุญไงฤทธิ์ได้บุญได้บุญ
อืม อ่า
การกุศล
เก็บเงิน เก็บเงินมาทั้งปีค่าเทอมยังไม่ครบเลยเนี่ย
ลิตรค่าเทอมลิตรเท่าไหร่
สองหมื่น
สองหมื่น
สองหมื่นเก็บมาประมาณสิบแปดงานไม่ครบเลย
โอ้โหลิตร
ถาม ถามจริงเหอะ
เป็นคนรู้จักตอนเด็กๆพ่อแม่สอนให้เก็บเงิน
อ่า
ได้เงินมาจากการทำงานหักใส่ค่าเทอม งานละสองร้อยสองร้อย ยังไม่ครบสักที
อืม เออ
เออ
เอาเถอะ น่าสงสารครับน่าสงสารจริงๆสำหรับชีวิตของผู้ชายคนนี้
ใช่ครับ
นะครับผมส่วนผู้ชายคนนี้ครับต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจของชาวสุโขทัยก็ว่าได้
ครับ ใช่ครับใช่
ครับไหนใครภูมิใจตัวแคนขอเสียงหน่อยครับผม
เออพี่ชายขอบคุณครับ
สุดยอดสุดยอด
ครับก็
นอกจากนอกจาก
เช่นกันกับ
ครับ
ความอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของชาวขอนแก่นนะครับผมนั่นคือพี่โตโน่ซึ่งไม่ได้มา
ใช่ครับ
ในวันนี้นะครับไม่ได้มา
ใช่ครับ แล้วก็ครับสำคัญมากครับคนสุดท้ายนี้
ครับ
อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของชาวสุพรรณครับกันครับผม ใช่ครับ ใช่ฮะ
โอเค
ครบแล้วเนาะ
ครับผมเราพูดถึงความภาคภูมิใจไปแล้ว
ครับผม ใช่ฮะ
เราพูดถึงความ ไม่ภาคภูมิใจกันดีกว่า
ใช่ครับ และอีกหนึ่งความไม่ภาคภูมิใจ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พวกนายไม่ภูมิใจตัวเราไม่เป็นไรแต่เราเป็นที่ภูมิใจของแฟนคลับเรา พอแล้ว
เออ เออ ดีแล้วไง
อ้าว
ดีแล้ว
เอาแค่นี้เหรอ
ไม่พูดเล่นคือจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามผมเชื่อว่าทุกคนก็คงจะภูมิใจ
ใช่ครับ
ใน
ครับ
ศิลปินในนักในในคนที่ตัวเองชื่นชอบอยู่แล้วนะครับผมรวมถึงริทรวมถึงแคนรวมถึงกัน
อืม